ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผม วิธีการกันก็แล้วกันนะครับผม เช่นข้อที่หนึ่งนี้นะครับผมในหน้าที่ ยี่สิบสอง เนี่ย <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้กับผมยังไม่ค่อยหายป่วยเท่าไหร่นะครับนะ บางทีอาจจะไอขึ้นมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ vocabulary นะครับ เรื่องคำศัพท์ข้อที่หนึ่งก็บอกว่า complete the adverts ก็คือคำทำการโฆษณานะครับ หรือบทโฆษณาต่างๆ นั้นให้เรียบร้อยให้สมบูรณ์นะครับ use โดยการใช้ the adjective คำคุณศัพท์เหล่านี้นะครับ ก็คือคำว่า boring นะครับ น่าเบื่อ fabulous นะครับคำว่าหรูหรานะครับนะ top class นะครับ ก็คืออยู่ในระดับ top สิบ excellent นะครับ ในดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ delicious อร่อยนะครับ relaxing นะครับ พักผ่อน holiday นะครับวันหยุดวันหยุดยาวนะครับ แล้วก็ impressive ซึ่งแปลว่าน่าประทับใจ เอาคำเหล่านี้ไปเติมลงไปในโฆษณาเหล่านี้นะครับ ซึ่งภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผม โฆษณาแรกนะครับผมเป็น ideal holiday education นะครับ ก็คืออไปเที่ยววันหยุดวันหยุดยาวนะครับนะ ปลายทางนะครับ destination ก็คือจุดหมายปลายทางที่ไปใช้วันหยุดระยะยาวนะครับ หัวเรื่องก็คือ Amazing Scottish Highland นะครับ ก็คือพื้นที่สูงนะครับ Highland ของประเทศสกอตแลนด์นะครับนะที่ Amazing ที่น่าทึ่งน่าประทับใจอย่างยิ่ง ดังนั้นนะครับผมเขาก็เลยโฆษณาว่า enjoy ก็คือมาสนุกสนานมาเที่ยวกันที่นี่เถอะข้อนี้หนึ่งตรงนี้นะครับ จะเริ่มไปอีกแล้วนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้นักเรียนเติมมาว่า excellence นะครับนะ excellence ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ คุณครูเฉลยละเอียดว่าให้เอาคำนี้มาเติมลงไปหลังเลขหนึ่งแต่ไม่เขียนให้นะครับ นี่นะครับคือสไตล์การสอนแบบฝึกหัดของครูพี่นันนะครับ ถ้าเกิดเขียนลงไปให้นักเรียนมาถึงก็หยุดคลิป แล้วก็ลอกลงไปเลยครับ ส่งคุณครูประจำวิชาเลย ซึ่งไม่ได้ความรู้อะไรเลย นั่นไม่ใช่แนววิธีการเฉลยหรือสไตล์ของครูพี่นันนะครับ excellent view นะครับก็คือวิวที่ดีเลิศประเสริฐศรีวิวที่สวยงามนะครับ thick forest นะครับป่าที่หนาทึบนะครับ ก็นั่นก็หมายความว่าป่าที่มีต้นไม้เยอะแยะนะครับน่าเที่ยวนะครับร่มรื่นนะครับ mountain walk นะครับ แล้วก็การกิจกรรมเดินขึ้นภูเขานะครับ and the lovely lovely อะไรครับ ตรงนี้ให้ใส่เข้าไป relaxing นะครับ relaxing atmosphere ก็คือบรรยากาศในการพักผ่อนนะครับนะ Of the historic uh, Inshore Castle Inn นะครับ Inshore Castle Inn นะครับก็คือเป็นชื่อของรีสอร์ทนะครับนะ ที่เราจะไปพักซึ่งเป็นรีสอร์ทแบบ historic นะครับก็คือย้อนยุคหน่อยนะครับนะเป็นบรรยากาศที่ relaxing น่าพักผ่อนอย่างยิ่งตรงนี้ให้ใส่เข้าไปคำว่า relaxing นะครับ นี่นะครับคำนี้นะครับ relaxing ใส่ลงไปที่หลังเลขสอง นี่คำแปลนะครับผม เรียนกับครูพี่นานนะครับ ตามอักษรวิ่งด้านบนนะครับนะแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคที่แปลแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ ขอบคุณคุณอาหมิวนะครับที่เข้ามาชม ที่ใช้ชื่อว่าอาหมิวนะครับนะไม่ใช่ว่าเป็นอาของกระผมไม่ใช่นะครับ ก็ใช้ชื่อว่าอาหมิว <laughs> นะครับ ขอบคุณมากครับผมอ่ะไปต่อครับ Welcome to my show my show อ่านผิดบ้างสักนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับนะเพราะว่ามองไม่ค่อยชัด คือยินดีต้อนรับนะครับสู่มาชูเรียนะครับมาชูเรีย Take a seven days break Take a take a seven day break ก็หมายความว่าให้คุณหยุดพักร้อนหรือหยุดมาเที่ยวที่นี่สักเจ็ดวันเถอะนะ อะไรทำนองนั้นนะครับ and discover แล้วก็คุณจะได้มาค้นพบนะครับ the best of Machuria Majorica นะครับ มาค้นพบมาโจริกาที่ดีที่สุดนะครับนะสถานที่เที่ยวแห่งนี้นะครับ Stay in luxurious hotel คุณก็จะมาพักในโรงแรมชั้นหรูนะครับนะ luxury นะครับ Shop at แล้วก็มาช้อปปิ้งนะครับที่นะครับหลังเลข สาม ตรงนี้ให้ใส่คำว่า top class นะครับ top class shop ก็คือช็อปร้านค้าที่ติดอันดับหนึ่งใน สิบ นะครับนะ and เอาใหม่เลยนะครับ หลังเลข สาม นี้ให้ใส่ว่า top class นะครับ top class shop นะครับก็คือร้านติดอันดับนะครับนะ top class นะครับนะแล้วก็ตรงนี้นะ restaurant นะครับให้ใช้ fabulous นะครับ fabulous restaurant นะครับคือภัตตาคารอาหารชั้นยอดเลยนะครับนะ fabulous ตรงนี้ใส่ fabulous แล้วตรงนี้ให้ใส่ว่า delicious restaurant นะครับก็คือภัตตาคารร้านอาหารที่อ่า ตรงนี้ให้ใส่ว่า top class นะครับ ตรงนี้ให้ใส่ว่าอ่า fabulous นะครับ และตรงนี้ให้ใส่ว่า delicious แหมคุณครูนี่เป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่านะครับแปลต่อนะครับ รู้แล้วนะครับ สาม สี่ ห้า เติมอะไรนะครับ แล้วข้อหกในตรงนี้ให้เติมคำว่า boring นะครับ แต่ว่ากลางคืนนั้นนะครับนะไม่ค่อยน่าเที่ยวเท่าไหร่มันน่าเบื่อเหลือเกินนะครับนะก็ไม่เป็นไรเป็นข้อเสียบ้างนิดหน่อย แต่อย่างอื่นนั้นอร่อยหมดเลยนะครับ ดีหมดเลย จบนะครับอาทวนให้อีกทีหนึ่งนะครับ หลังเลข สาม ให้ใส่คำว่า top class shop นะครับ ซึ่งแปลว่าร้านที่ติดอันดับนะครับ แล้วก็ตรงหลังเลขสี่ให้ใส่ว่า fabulous restaurant นะครับ แปลว่าภัตตาคารชั้นยอด แล้วหลังเลขห้านะครับ ให้ใส่ว่า delicious dish นะครับ ซึ่งแปลว่าอาหารจานอร่อย โอเคนะครับ จบนะ แล้วมาต่อโฆษณาที่ สาม โฆษณาที่สามก็คือ Sightseeing in Moscow นะครับ ก็คือไปชมวิวทิวทัศน์ในเมืองมอสโกกันนะครับ โฆษณานี้ก็บอกว่า come to Moscow เชื้อเชิญเชิญเถอะครับมาเที่ยวกรุงมอสโกกันนะครับ an ideal ideal ตรงนี้นะครับให้ใส่ว่า holiday นะครับ an ideal holiday destination นะครับคือการพักผ่อนในวัน holiday หยุดยาวนะครับ เป็นจุดหมายปลายทางนะครับ destination นะครับที่อยู่ในอุดมคตินะครับ ideal นะครับ ที่อยู่ในอุดมคตินะครับ สถานที่พักผ่อนตรงนี้ให้ใส่ว่า holiday นะครับ Don't miss the chance อย่าพลาดโอกาสเด็ดขาดเลยนะครับนะ แปลว่าอย่างนั้น Don't miss the chance to visit this uh, cities อย่าพลาดโอกาสนะครับที่จะมาเที่ยวเมืองนี้นะครับ is most ซึ่งเป็นเมืองที่ impressive นะครับ ตรงนี้ใส่ว่า impressive นะครับ หลังเลข แปด เป็นเมืองที่มีวิวทิวทัศน์นะครับ sight แปลว่าจุดชมวิวทิวทัศน์ที่ impressive ที่น่าประทับใจเหลือเกิน and some of the world's most famous attraction และเป็นสถานที่ attraction ก็คือน่าดึงดูดตาดึงดูดใจ เป็นที่ที่มีชื่อเสียงอย่างมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกนั่นเองนะครับ จบนะครับนะ หลังเลข เจ็ด ให้เติมว่า holiday หลังเลข แปด ให้เติมคำว่า impressive จบ ไปต่อหัวข้อที่ สอง เลยครับ หัวข้อที่ สองเขาบอกว่า circle the odd the odd one out word out the odd word out odd แปลว่าแปลกนะครับนะคำศัพท์ที่แปลกไปจากพวกก็คือให้นะครับวงกลมคำศัพท์ที่ต่างไปจากพวกนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดนักเรียนแปลออกนะครับ ก็จะวงกลมได้นะครับนะ เช่นข้อที่หนึ่ง freezing นะครับ ก็คือสภาพอากาศที่หนาวเย็นเยือกเลยเหมือนในช่องช่อง freeze นะครับ ก็เขียนอย่างนี้นะครับ freeze chilly ก็หนาวเหมือนกันนะครับ แต่น้อยกว่า freeze นะครับ แล้วก็ cold ก็หนาวน้อยลงมากว่า chilly ส่วนคำว่า crowd นะครับ ตัวนี้แปลว่าผู้คนแออัด ดังนั้นคำที่แตกต่างไปจากพวกก็คือคำว่า crowd ดังนั้นให้เอาคำว่า crowd ออกไปนะครับ นักเรียนจะขีดเส้นใต้หรือวงกลมก็แล้วแต่นะครับเอาวงกลมนะครับนะคำสั่งบอกให้วงกลม ก็วงกลมคำว่า crowd เห็นไหมครับ นี่คือสไตล์การสอนของครูนันนะครับผมแหมสวัสดีครับหลวงจบไม่เจอกันนานเลยนะครับ คิดถึงนะครับเพื่อนนะ ข้อที่สองครับผมซาวารีนะครับซาวารีนี่แปลได้หลายอย่างนะครับ อาจจะเป็นสวนสัตว์เปิดก็ได้ หรืออาจจะเป็นการเดินทางแบบล่าสัตว์อย่างนั้นก็ได้นะครับ ส่วนโค้ชนะครับเป็นยานพาหนะอย่างหนึ่งนะครับ คือรถโค้ชเฟอร์รี่ก็เป็นเรือเฟอร์รี่นะครับ ส่วน aeroplane ก็เป็นเครื่องบิน ดังนั้นแต่สิ่งที่แตกต่างไปจากพวกก็คือซาฟารีนะครับ ให้วงกลมคำว่าซาฟารี ข้อที่สามนะครับเต็นท์ก็คือการไปตั้งเต็นท์นะครับ ตั้งเต็นท์ตั้งแคมป์นะครับนะโมเทลก็เป็นโรงแรมชนิดเล็กๆนะครับโฮสเทลก็เป็นหอพักเป็นบ้านเช่าเป็นโรงแรมเล็กๆนะครับ ส่วนแกลเลอรี่นะครับเป็นหอศิลป์เป็นหอแสดงนิทรรศการ ดังนั้นคำศัพท์ที่แตกต่างไปจากพวกก็คือแกลเลอรี่นะครับ ข้อที่สี่ครับ hiking แปลว่าไปปีนเขานะครับ rafting แปลว่าไปพายเรือหรือไปล่องแก่งนะครับ snorkeling แปลว่าไปดำน้ำ snorkel นะครับก็คือดำน้ำตื้นๆนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ ไม่ได้ใช้ถังแก๊สนะครับนะ parking นี่ก็คือการจอดรถหรือว่าการ สถานที่สำหรับจอดรถนะครับ ดังนั้นที่ผิด ผิดไปจากพวกคือ parking นะครับ ข้อที่ ห้า ครับผม museum นะครับพิพิธภัณฑ์นะครับแกลเลอรี่นะครับเหมือนกันกับแกลเลอรี่ข้างบนนะครับ คือหอศิลป์นะครับ เปลี่ยน y เป็น i เติม es เป็นพหูพจน์นะครับ ส่วนคำนี้นะครับอ่านว่า vault แปลว่าห้องใต้ดินนะครับ แล้วก็ theme park นะครับ theme park แปลว่าสวนสนุกนะครับ ดังนั้นคำศัพท์ที่แตกต่างไปจากพวกก็คือคำว่า vault นะครับ ซึ่งแปลว่าห้องใต้ดินนะครับ ให้วงกลมศัพท์นี้ ข้อที่หกคำว่า hotel โรงแรมนะครับ theater โรงภาพยนตร์นะครับ cruise นะครับก็คือล่องเรือเรือเรือ cruise นะครับนะ camping ก็คือไปตั้งแคมป์ดังนั้นท่านเรียนสังเกตดูให้ดีนะครับ สิ่งที่แตกต่างไปจากพวกก็คือ theater นะครับนะ theater เป็นโรงละครไม่ใช่ที่พักนะครับ ส่วน hotel เอ่ยไปล่องเรือเอ่ยไปตั้งแคมป์เอ่ยล้วนแต่เป็นสถานที่พักนะครับ ต้องวงเล็บ theater นะครับ จบนะครับ ข้อ สองนี้ไปไวหน่อย ลงจบบอกว่าหวัดดีครับเพื่อนครับ สวัสดีเช่นกันครับผม ไปต่อข้อที่ สาม ต่อครับ ข้อที่ สาม find and circle six words ให้หานะครับ แล้วก็ให้วงกลมนะครับนะคำศัพท์ หก คำศัพท์ related to holiday ซึ่งเกี่ยวเนื่องนะครับกับวันหยุดยาว ให้ complete the sentences ให้ทำประโยคข้างล่างให้สมบูรณ์นะครับ using โดยการใช้ these words นะครับคำศัพท์เหล่านี้ ดังนั้นคำศัพท์ หก คำศัพท์นะครับ คุณครูเขียนเป็นตัวสีแดงให้เลยนะครับ ดังนั้นให้นักเรียนหาเอาเองนะครับ เช่นคำว่า transport transport เนี่ยเขามีตัว T ให้มาแล้วนะครับนะคุณครูเลยไม่ได้เขียนซ้ำนะครับ เขียนตัว R ลงไปเลยนะครับ T R A N อ่านว่า tran นะครับ S P O R T อ่านว่า sport นะครับ transport แปลว่าระบบการขนส่ง นักเรียนก็ลองหาดูในนี้นะครับนะว่า transport อยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ให้นักเรียนหาเองแล้วก็ขีดวงกลมนะครับนะ เดี๋ยวคุณครูลองหาดูซิคำว่า transport อยู่ตรงไหน อ่า นี่นะครับเจอแล้วนะครับนะเอาเอาคุณครูเขียนขีดได้สักตัวนะครับ T R A N S P O R T นะครับ transport อ่านอกนั้นนักเรียนขีดเองนะครับ ข้อที่หนึ่ง The transport system in Moscow is amazing ก็คือระบบการขนส่งนะครับ system แปลว่าระบบนะครับ transport การขนส่ง in Moscow ในเมืองมอสโกนั้น is amazing ช่างน่าทึ่งน่าประทับใจน่าอัศจรรย์เหลือเกินนะครับ amazing เป็นคำ adjective นะครับ ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้น นี่คือหลักไวยากรณ์นะครับ ผมเรียนกับครูปินันแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยค แล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ ข้อที่สองครับ The price for a holiday includes plane tickets and accommodation. The price ก็คือราคานะครับ ราคาสำหรับวันหยุด holiday ระยะยาวนั้นนะครับ includes นะครับรวมถึง plane tickets นะครับ ค่าตั๋วเครื่องบิน and accommodation นะครับ นี่ตัว A อยู่ตรงนี้นะ accommodation แปลว่าค่าที่พักนะครับ ข้อที่สามนะครับ the sight นะครับ มีตัว S อยู่แล้วใส่ I G H T แล้วก็เติม S เข้าไปด้วยนะครับนะ เพราะในในในตรงนี้ต้องมีตัว S ด้วยนะครับ ให้วงกลมดูนะครับ Sight แปลว่าวิวทิวทัศน์นะครับ The sight วิวทิวทัศน์ in Paris ในเมืองปารีสนั้น were wonderful เหมือนกันกับข้อแรกนะครับ is amazing is นะครับเป็น verb to be were ก็เป็น verb to be นะครับ verb to be ที่ใช้คู่กับคำคุณศัพท์นั้น verb to be ไม่ต้องแปลนะครับ โอเคจบนะครับ ข้อที่ สี่ It is the end of May มันเป็นวันสุดสิ้นสุดของเดือนเมษาเดือนพฤษภาคมนะครับ and the นะครับ weather นะครับ weather คือสภาพอากาศ is very warm นี่ก็เหมือนกันนะครับนะ is verb to be ใช้คู่กับคำคุณศัพท์ warm เป็นคำคุณศัพท์นะครับ อบอุ่นอย่างมาก ข้อที่ห้าครับ There is not much entertainment in this town. There is not much in entertainment in this not town in this town แปลว่าไม่ได้มีสิ่งบันเทิงอะไรเลยนะครับ แล้วมีไม่มากนะครับนะในเมืองนี้ Just one cinema ซึ่งมีแค่โรงหนังหนึ่งโรงนะครับ and a couple of pubs แล้วก็มีผับแค่สอง สองแห่งเท่านั้นเองนะครับ couple แปลว่าสองนะครับ แปลว่าเบิ้ล ข้อที่ หก ครับ At our camp ที่แคมป์ของเรานะครับ ที่ไปตั้งแคมป์นั้น there is a wide variety of sporting activities นะครับ There is แปลว่ามีนะครับ wide แปลว่ากว้างนะครับ variety แปลว่ามากมาย sporting activity ก็คือกิจกรรมในการเล่นกีฬานะครับ ดังนั้นแล้วแต่นักเรียนจะแปลเป็นภาษาไทยนะ คุณครูก็แปลเป็นภาษาไทยให้ว่ามีกิจกรรมในการเล่นกีฬานั้นต่างๆ มากมายเหลือเกินนะครับ ในแคมป์ของเรา such as เช่น การว่ายน้ำนะครับ swimming sailing การพายเรือนะครับ พายเรือคือหรือว่าเล่นเรือนะครับนะ ถ้าพายเรือเนี่ย snorkeling อันนี้ sailing ก็เล่นเรือใบ and windsurfing เล่น windsurf เป็นต้นจบเลย คุณครูอธิบายไวหน่อยนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนไม่เข้าใจก็ขอให้ฟังหลาย ๆ รอบ ไปต่อหัวข้อถัดไป ตรงนี้อาจจะตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับผมนะครับ โอเคครับ put uh, the verb นะครับคำกริยา in the bracket ในวงเล็บนะครับ into the present perfect ดังนั้นนักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เขาบอกว่าให้นำคำกริยานะครับนะในวงเล็บ เช่นนะครับ ก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูสีน้ำเงินตรงนี้นะครับคำกริยาคือมีคำว่า just กับ find สองตัวทำให้เป็น present perfect ดังนั้นนักเรียนต้องรู้นะครับว่าโครงสร้างของ present perfect นั้นคืออะไร ถ้าไม่รู้โครงสร้าง present perfect จบเลยทำไม่ถูก ดังนั้นครูอภินันท์จึงเฉลยเพิ่มให้นะครับ นั่นก็คือประธานบวก has หรือ have บวก verb ช่อง สาม นี่คือโครงสร้างของ present perfect นะครับ อ่ามาแทนค่ากันเลยครับ ประธานในข้อนี้นะครับก็คือ I นะครับนะ I ต้องคู่กับ have ครับ I คู่กับ has ไม่ได้นะครับ just นะครับเป็น adverb of frequency นะครับ ซึ่งเราจะต้องวางอย่างไรก็วางไว้หน้าคำกริยา แล้วคำกริยาคือคำว่า find เนี่ยต้องเปลี่ยนให้เป็นช่อง สาม ก็ได้เป็น I have just find เห็นไหมครับ ตามตัวอย่าง แปลว่าอะไรครับ แปลว่าฉันได้พบเวลานะครับ หรือว่าได้เจอเวลาที่ดีที่สุดแล้วนะครับนะ to write to you ที่จะเขียนจดหมายหาคุณก็คือหาเวลาว่างยากนะครับ ตอนนี้ได้เวลาว่างแล้วว่างั้นนะครับ แปลเป็นสำนวนไทยแล้วแต่จะแปลได้จังหวะแล้วก็ได้นะครับ ที่จะเขียนจดหมายหาเธอ แล้วก็อธิบายไปว่า Glasgow is wonderful นะครับ เมือง Glasgow นั้นเป็นเมืองที่น่าประทับใจหรือที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่งเหลือเกิน Tony and I นะครับ คือฉันและโทนี่นั้นสองคนได้มากันที่นี่นะครับ ตรงนี้ be นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะ เพราะว่าสไตล์การสอนของครูอภินันท์นั้นบอกแล้วว่าเฉลยอย่างละเอียดแต่ไม่เขียนให้นะครับนะ แต่จะเขียนทิปนะครับเอาดูครับ be เปลี่ยนเป็นอะไร be เรามาแทนค่านะครับ ประธานบวก has have บวก verb ช่อง สาม be ในที่นี้คือ verb to be นะครับ verb to be มีกี่ตัวครับ มี เจ็ด ตัวนะครับ คือ is am are was were be been แต่ในที่นี้ขอให้ใช้เป็น present perfect นะครับ present perfect นะครับ be ตรงนี้เปลี่ยนเป็นช่อง สาม be เปลี่ยนเป็นช่อง สาม ก็คือคำว่า been นะครับ ดังนั้น I นะครับคู่กับ have ก็เป็น I have been นะครับนะ I have been นะครับ จบเลยนะครับ ตรงนี้ใส่คำว่า have been H A V E ตัวนี้นะครับ have นะครับ แล้วก็ be เปลี่ยนเป็น been I have been very busy sightseeing แปลว่าฉันยุ่งอยู่กับการไปเที่ยวชมวิวทิวทัศน์นะครับ sightseeing จบนะหลังข้อ สอง พอหลังข้อ สาม we นะครับ only be เห็นไหมครับ we only be be ก็คือ verb to be อีกนะครับวัน I only be นะครับ แทนค่านะครับ we ก็ต้องตามมาด้วย have เช่นเคยนะครับ we have นะครับ พอ we have เสร็จก็ใส่ only เข้าไปด้วยนะ we have only been นะครับ จาก be ก็เป็น been อีก ตรงนี้ใส่ว่า we have only been นะครับ here แปลว่าเราได้อยู่ที่นี่ since ตั้งแต่นะครับ Friday วันศุกร์ but แต่ว่า we อ่าหลังเลขสี่ do นักเรียนมาดูให้ดีนะ do นะครับ we เป็นพหูพจน์นะครับ ตามมาด้วย have ครับ we have นะครับ do เป็น verb ช่องหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเป็นช่องสามก็คือ done ดังนั้นเป็น we have done ครับตรงนี้ We have done lots of lots of things เราได้ทำสิ่งต่างๆ มากมาย We เราอะไรครับ already visit already เป็น adverb of frequency นะครับ ความบอกความถี่ของ adverb ความคุณศัพท์นะครับ ให้เติมไว้หน้าคำกริยาอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นตรงนี้ we ก็ตามมาด้วย have อีกเช่นเคยนะครับ have เสร็จก็ใส่ already ลงไปนะครับ we have already visit เป็นช่องหนึ่งเปลี่ยนเป็นช่องสามก็เติม ed นะครับ ก็เป็น we have already visited โอเคนะ we have already visited the art gallery and the Glasgow Science Center เราได้ไปเที่ยวชมนะครับ Art Gallery และก็พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่เมืองกลาสโกว์เรียบร้อยแล้วนะครับ But แต่ว่า we ตรงนี้เป็นประโยคปฏิเสธครับนักเรียน เป็นประโยคปฏิเสธเมื่อไหร่นะครับนะ ถ้าเกิดว่าเป็น perfect นะครับ เป็น perfect tense มี verb to have verb to have ทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยเอา not มาตามหลังได้เลย นักเรียนฟังให้ดีนะครับนะนะครับ have เมื่อไหร่ที่เป็นกริยาช่วยเอา not มาตามหลังได้เลย แต่ have เมื่อไหร่เป็นกริยาแท้นะครับ ต้องเอา verb to do มาช่วยนะตั้งใจฟังให้ดีนะครับ คุณครูอภินันท์นี่เน้นหลักไวยากรณ์อย่างมากเลยนะครับ we ตรงนี้ก็ใส่เป็น we have not ไปเลยนะครับ หรือ we haven't นะครับ we have not visited นะครับ ตรงนี้ใส่ว่า have not visited เราไม่ได้ไปเที่ยว the Museum of of Transport ตัวนี้คุณครูไม่อยากอ่านเลยนะครับนะ ภาษาฝรั่งนี่บางครั้งอ่านเป็นภาษาไทยนี่ ไม่คุ้นเคยก็ไม่ค่อยกล้าออกเสียงนะครับเอาว่าคุณครูไม่ออกเสียงนะคำนี้นะ พวกเรานั้นไม่ได้ไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์แห่งการขนส่งนะครับนะพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการขนส่ง ยังไม่ได้ไป ตัวนี้แปลว่ายังนะครับนะ โอเคมาข้อที่เจ็ดต่อ we we ก็ตามด้วย have เช่นเคยนะครับ แต่เป็นปฏิเสธอีกนะครับ ก็เอา not มาวางหลัง have <coughs> ขอไปครับ We have not tried try นะครับ T R Y นะครับ ช่องหนึ่งเมื่อเป็นช่องสามก็ต้องเปลี่ยน y เป็น i ก่อนนะ เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed นะครับ แปลว่าเราเราไม่ได้ลองนะครับ try แปลว่าพยายาม เราไม่ได้พยายามหรือไม่ได้ลองไป any uh, traditional dish so far ก็คือไม่ได้ไปรับประทานอาหารนะครับ ที่เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับนะคำว่า dish ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าจานนะครับนะแปลว่าอาหารนะครับนะ หรือว่าจานอาหารนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ไปลองจานไม่ใช่นะครับนะ เราไม่ได้ไปลองรับประทานอาหารนะครับ traditional แปลว่าพื้นบ้านนะครับ so far แปลว่าแม้กระทั่งตอนนี้นะครับก็ยังไม่ได้ไปเลย แต่นะครับแต่อะไรครับ แต่ว่า we are having dinner we are having dinner รูปของโครงสร้างประโยคเป็น present simple tense เอ่อ present continuous tense นะครับ แต่เวลาแปลให้แปลว่าจะนะครับ นี่คือหลักไวยากรณ์ล้วนๆเลยนะครับ คุณครูชอบสอนมากนะครับ แบบฝึกหัดแบบนี้มีประโยชน์เยอะนะครับ เราจะไปดินเนอร์นะครับ ไปรับประทานอาหารเย็น in local restaurant ในภัตตาคารท้องถิ่นนะครับนะ tonight คืนนี้เห็นไหมครับ ยังไม่ได้ไปนะครับ แต่ใช้เป็นรูป present continuous tense นะครับ แต่ให้แปลว่าจะ จบนะ โอเคครับ Glasgow is also great for shopping เมืองกลาสโกนั้นนะครับเป็นเมืองที่ดีนะครับ great ตัวนี้แปลว่าดีนะครับ อย่าแปลว่ายิ่งใหญ่ ดีมากสำหรับการท่องอาการช้อปปิ้ง สวัสดีครับน้องเหมือนยังคิดถึงนะครับนะน้องเตยน้องข้าวนะครับ เรียนเก่งมากเลย ไม่ได้เรียนกับครูพี่นันท์หลายเดือนแล้วนะครับ โอเคครับ Glasgow is a great for shopping เมือง Glasgow นั้นเป็นเมืองที่ดีสำหรับการช้อปปิ้งนะครับ I นะครับ ตรงนี้ I คู่กับ verb to have ก็คือ have นะครับ H A V have นะครับ basic อ่า buy ตัวทีครับ buy เป็นช่องหนึ่งเปลี่ยนเป็นช่องสามก็คือ bought นะครับนะ B O U G H T เขียนถูกนะ B O U G H T นะครับ I have bought lot of souvenir ฉันได้ซื้อนะครับผมของที่ระลึกนะครับ souvenir lot มากมาย and gifts นะครับของขวัญนะครับ for everyone สำหรับทุกคนเลยนะครับเนี่ยซื้อมาเป็นกระบุงเลยนะครับนะเอาไปฝากทุกคนเลยมีเพื่อนในออฟฟิศยี่สิบ คนก็ซื้อมา ยี่สิบ ชิ้นนะครับ มีเพื่อน หนึ่งร้อย คนก็ซื้อมา หนึ่งร้อย ชิ้นเนี่ยคุณครูก็เสริมก็ไปบ้างนะครับ I hope you are having a nice time และผมก็หวังว่านะครับ คุณคงจะมีเวลาที่ดีๆนะอ่าจะมีเวลาที่ดีๆเหมือนกันนะเพื่อน too see you soon แล้วเจอกันในไม่ช้านี้ love ด้วยรัก love ตัวนี้ฝรั่งเขาอ่าน love นะครับนะไม่อ่าน love นะ love นะครับแต่คุณครูนึกถึงตอนที่คุณครูเรียนอยู่ปีสี่นะครับ วิชาอ่า phonetic นะครับนะการออกเสียงนะครับ ท่านอาจารย์จบ linguistic มาจากประเทศอินเดียนะครับนะมาถึงสอนวิชานี้นักเรียนตกกันเยอะเลยนะครับนะเพราะคนไทยเราออกเสียงกันผิดหมดนะครับนะออกเป็น love นะครับ คุณครูยังจำได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ขนาดเรียนจบมา สี่สิบ ปีแล้วนะครับนะ โอเคครับจากคาร์ดิเนีย และแล้วก็จบหน้าที่ ยี่สิบสอง ขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่เข้ามาติดตามชมไลฟ์สดทาง Facebook ส่วนตัวนะครับ เพราะนานๆครับผมนึกสนุกนะครับ อยากจะมาไลฟ์สดใน Facebook ส่วนตัวกันบ้างนะครับนะเพราะไม่รู้จะไลฟ์สดพูดเรื่องอะไรนะครับ ก็ไลฟ์สดสอนวิชาภาษาอังกฤษก็แล้วกันนะครับ สอนอาจจะดีไม่สู้ ยูทูบเบอร์ต่างๆ ที่เขาเรียนเมืองนอกนะครับ แต่กับผมก็จะทำให้เต็มสุดความสามารถนะครับนะ ก็จะนำเอาไปลงในคอนเทนต์ต่างๆ โดยเฉพาะในช่อง YouTube นะครับ ช่อง krunan Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับนะกับผมทำคลิปลงในช่อง YouTube krunan Channel นี่ สองพันเจ็ดร้อย กว่าคลิปนะครับนะในระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมาสอนหนังสือให้ทุกเล่มเลยนะครับนะไม่ใช่ทุกเล่ม <laughs> สอนให้เป็น สิบ เล่มแล้วนะครับ ตอนนี้ตั้งแต่หน้าแรกจนหน้าสุดท้ายเหมือนกับเล่มนี้นะครับ ถึงหน้าที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ สไตล์ของผมนี่คือเอาหนังสือมาสอนให้ทุกหน้าเหมือนกับคุณครูที่สอนในโรงเรียนเลยนะครับ โอเคครับ ไปต่อกันในหน้าที่ ยี่สิบสาม ต่อเลย
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.